ครับนะครับขบวนห้าสามหก
ยาวนะวันนี้
ครับ
ยาวเลยนะเนี่ย เฉียดเฉียดห้าร้อยเมตรเลยเนี่ย
เมื่อเช้านี่สง สงสัยได้หัวแรงอยู่นะครับตอนทำห้าสามห้ามานี่ วิ่งฉิวเลยนะครับเมื่อเช้า ไปแล้วครับขบวนห้าสามหก จี เอ คันนี้น่าจะแรงนะครับปกติผมเห็นห้าสามห้านี่ ตอนทำมานี่วิ่งช้ามากนะแต่เมื่อเช้าเนี่ยโอ้ไปอย่างเร็วนะ